ทางเดินรกร้างนอนอัดเบียดกัน 4 คน บ้านเช่าเดือน 400 อิงฟ้า วราหะ รองมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 1 เดือน โกย 20 ล้านสร้างใหม่ให้แม่สำเร็จ ส่วนเงินในปัจจุบันที่ทำงานมา 1 เดือนจะถึง 10 ล้านบาทหรือไม่นั้น ทางบอสแจ้งว่ารวมๆแล้วได้กว่า 20 ล้านบาท แต่ยังไม่ได้เห็นทั้งหมด อิงฟ้าภูมิใจเพราะตั้งใจจะสร้างบ้านให้แม่ ที่ผ่านมาก็ทำมาเรื่อยๆ ตามเงินที่หาได้ ไม่มีเงินก็หยุดไป พอประกวดได้เงินก็นำไปสร้างต่อจนเสร็จ ตอนนี้สร้างบ้านให้แม่ใกล้เสร็จแล้ว เหลือลงเฟอร์นิเจอร์ ส่วนบ้านของอิงฟ้า ก็คิดว่าน่าจะซื้อเป็นคอนโด หลังจากนี้ก็จะไปเรียนขับรถ และซื้อรถเพื่อใช้ในการทำงาน สำหรับก่อนหน้านี้ที่โพสต์ภาพห้องเช่า ที่อยู่ในวัยเด็กกับครอบครัวเดือนละ 400-600 บาท อิงฟ้าบอกว่า เวลากลับไปก็แวะไปดูเห็นความรู้สึกตอนวัยเด็ก ที่อยู่กับครอบครัวพูดแล้วจะร้องไห้ มันเป็นความทรงจำดีๆ ที่ไม่รู้สึกว่าลำบากในตอนนั้น และที่โพสต์เล่าเรื่องราวก็อยากจะให้กำลังใจคนอื่นๆ ว่าเราก็ผ่านจุดที่ลำบากมาจนมีวันนี้อิงฟ้าก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในชีวิตมามากมาย วันที่ 26 ตุลาคม 65 อิงฟ้า วราหะ เปิดใจหลังคว้ารองอันดับ 1 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 โดยกล่าวว่าทำเต็มที่ที่สุดในทุกรอบ อยากให้ทุกคนภูมิใจเชื่อว่ายุติธรรมแล้วกับการตัดสินส่วนตัวทำเต็มที่ที่สุดแล้วและภูมิใจที่สุด ซึ่งตอนจับมือก่อนประกาศรางวัลเหมือนหูดับไปแล้ว คิดว่าใครก็ได้ แต่ถ้าเป็นเราก็คงดี แต่ถ้าเป็นเขาก็เหมาะสมเช่นเดียวกัน อิงฟ้ากล่าวอีกว่าตอนประกาศรางวัล กลัววูบเหมือนกัน ถ้าประกาศออกมาว่าเป็นไทยแลนด์ในใจลึกๆคิดว่าสมเหตุสมผลที่สุดแล้ว ถ้าเขาได้เป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็ดีใจด้วยเพราะเขาก็เหมาะสม แต่ถ้าเป็นเรา เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่ แต่เราก็สู้สุดเหมือนกันยอมรับว่าในใจก็แอบหวังว่าจะเป็นไทยแลนด์ และส่วนตัวก็มั่นใจว่าทำดีทุกรอบ อยากขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆ ทั้งนี้ตอนอยู่บนเวทีได้ยินเสียงแฟนคลับชาวไทยยิ่งทำให้ฮึกเหิม รองอันดับ 1 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 กล่าว อิงฟ้ากล่าวอีกว่าวันนี้รู้สึกโล่งที่ได้ก้าวผ่านขีดจำกัดของตัวเอง เพราะตั้งแต่ได้ตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์โดนดูถูกต่างๆเยอะมาก วันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่า จริงๆ คนไทยไม่จำเป็นต้องกลัวละตินเสมอไปอยู่ที่ว่าเราจะนำเสนอตัวเองยังไง วันนี้ก็มาถึงจุดที่จับมือได้ก็คุ้มที่สุดแล้ว อิงฟ้าเผยว่าสำหรับรางวัลชุดประจำชาติที่ได้ยอมรับว่าดีใจมากๆ เพราะมีถึง 60 ประเทศที่เข้าร่วมประกวดแล้วเราได้เป็นหนึ่งในนั้น และส่วนตัวตั้งใจนำเสนอหนุมานไทยบ็อกซิ่งอย่างสุดความสามารถดีใจที่ต่างชาติชื่นชอบทำให้หายเหนื่อยส่วนการตอบคำถามภาษาอังกฤษนั้น ตอนแรกนึกในใจว่าตรงกับที่ทำการบ้านมาพอดี ต้องบอกว่าทำการบ้านหนักมากในหลายๆรอบ พอได้ยินคำถามคิดว่าโชคดีและหายเหนื่อยแล้วที่เราฝึกฝน ซึ่งคิดว่าสถานการณ์บ้านเมืองของโลกต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอน และก็เป็นจริงๆ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ